เราว่า เสียงไม่มี น้าน้องชายของแม่ จะกลับบรูไนแล้วทำงานที่บรูไน เขาหนุ่มๆแล้วเนี่ย
พ่อกับซอยงานได้หลายเนาะทั้งแม่ทั้งพ่อ
ซื้อของซื้ออะไรเขาขายของที่ตลาดไทยอีสานอยู่แล้ว
พ่อ อ๋อเหรอพ่อก็เลยคล่อง
ของพวกนี้เอามาจากตลาดไทยอีสาน
พ่อ
ขายถึงเที่ยงส่งร้านส้มตำเหมือนกัน
รอ
ของร้านของร้านส้มตำ
พ่อเก่งไว้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงไม่มีค่ะ เสียงไม่มี เชิญมาตำเองเลยค่ะ เสียงไม่มี เสียงพ่อค้าไม่มี ของหนุ่มๆ70 บาทเด้อ แล้วก็คิวเฮาเด้อ
ผักกาดดองนี่แม่ก็ดองเองแม่นบ่ค่ะพี่ก้อง
ส้มผักไม่ซื้อ
อ๋อ
อร่อยนะ นี่ส้มผักอร่อยนะ ไทยลาวมัก ทางลาวมักมาก
ลูกค้าเยอะมากไหลมาไม่ขาดสายเลย
ถุงมือต้องไปเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามัน กินนี่เลยกลับบ้าน รอสักครู่นะ เสียงพ่อค้าไม่มีวันเนี้ย ของฝากกลับบ้าน ตำยำไปด้วยพ่อค้าจะเติมเห็นไหม ยำไปด้วยเนี่ย หมอลำทำอย่างนี้ไหมบางที ก็หยิบจับมันนะ จานไม่ได้ฟูฟู เห็นไหมสวยเลยมะละกอไม่เละ นี่ตำยำ
เจอกันครั้งแรกก็ร้านส้มตำแซ่บก็
เออเออ นี่ไง เนี่ยโปะ จัดจานการจัดจานก็สำคัญ รสชาติอันดับหนึ่ง การจัดจานก็สำคัญนะดูดีไหมอืม ตั้งใจกว่านี้แหละหลายคนบอกว่าพ่อค้าไม่ตั้งใจ ตักดีแบบนี้ มันจะมีหลายคลิปไม่ตั้งใจทำส้มตำเลยว่างั้น